ต้องบอกว่าวันนี้เรารวม
แต่
ทุกรุ่นย่อยมาหมดแล้ว
เรามีครบแล้ว
นะ
เรามีครบทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับตัว
นะครับมีครบแล้ว
All New Camry
ใช่
โฉมใหม่ Minor Change นะครับมีทุกรุ่นย่อยเลย
ใช่ มัน มันมีรุ่นหนึ่งที่หายากมากๆและคนถามเยอะมากๆวันนี้เราหามาให้แล้ว
นะ ปีปีที่แล้วเราได้มาสองคัน
ใช่
ปีนี้กลางปีก็ได้มาหนึ่งคัน
ได้ปีละคันสองคัน
เออ ได้ปีละหนึ่งถึงสองคัน
นะครับ
หายากจริงรุ่นนี้
หายากจริง
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมสองคนจอเจียวจ้าวเหมือนเดิมนะครับผม
นะแน่นอนนะครับก็อยู่ด้วยกันแน่นอนว่าต้องมีอะไรเด็ดๆกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้
นะ อ่าถ้าพบกับผมสองคนพร้อมกันเนี่ยจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับผมนะนั่นก็คือ
Toyota Camry
อ่าแต่
นะครับต้องบอกว่าวันนี้เรารวม ทุกรุ่นย่อยมาหมดแล้ว
เรามีครบแล้ว
นะนะครับมีครบแล้ว
เรามีครบทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับตัว All New Camry
ใช่
โฉมใหม่ Minor Change นะครับมีทุกรุ่นย่อยเลย
ใช่ มัน มันมีรุ่นหนึ่งที่หายากมากๆและคนถามเยอะมากๆวันนี้เราหามาให้แล้ว
นะ ปีปีที่แล้วเราได้มาสองคัน
ใช่
ปีนี้กลางปีก็ได้มาหนึ่งคัน
ได้ปีละคันสองคัน
เออ ได้ปีละหนึ่งถึงสองคัน
นะครับ
หายากจริงรุ่นนี้นะครับ
หายากจริง
แล้วก็หามาได้พอหามาได้ปุ๊บเราก็รีบรีวิวเลย
ใช่นะ
รีบพาดูเลยนะครับ
ต้องจัดก่อนเลย
นะเดี๋ยวไปดู
มาครบแน่นอนนะครับ
รถกันดีกว่า
ใช่นะไปดูคันแรกเลยนะครับ
นะครับว่า เออนะครับ
มาครบจบที่ทอแน่นอนนะครับวันนี้คันแรกของเราคือ All New Toyota Camry นะครับโฉม ใหม่เลยโฉมใหม่เลยเชนนะครับ
Minor Change ครับผม
เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับคันนี้เป็นเบนซินล้วน
ครับ
นะครับเราไล่ก่อนนะไล่เลเวลก่อนเลยนะจากตัวเบนซินเลย
ไล่เลเวลเลย นะ ไล่ราคาเลย
นะครับ ไล่ราคาเลยนะ
ไล่ราคาเลย
ตัวนี้ก็เป็นสีเทาแท้เดิมโรงงานนะครับป้ายแดงมือเดียวนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า เป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดด้วย
โอ้โหปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด
นะครับ สีบอลเงิน
แน่นอนอ่ะ
เรียกเงินเรียกทอง เรียกทรัพย์สินอ่า
ใช่เรียกเงินเรียกทองเป็นสีสำหรับคนที่ขี้เกียจล้างรถ
<laughs>
ถูกต้องใช่
จริงเพราะว่าดูแลรักษาง่าย
มันไม่เปื้อน
อ่า ไม่ค่อยเป็นรอยขนแมวด้วยนะครับผม
มันไม่เปื้อน นะครับ
นะ ก็ตัว สองพัน นะครับ หน้าตาแบบนี้ ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับโปรเจคเตอร์นะ
นะ ใช่ อ่าถูกต้อง
แล้วก็ไฟ daytime light เส้นเดียว
อ่าใช่ครับ
นะครับ ตัดหมอกเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้
มีให้มีให้
นะฮะ
นะแต่กระจังก็จะเป็นสีดำปกติ
ครับผมนะ
นะครับ
ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบหก
อ่าเป็นล้อสิบหกเป็นล้อสิบหก
อ่า นะครับผมนะ คันนี้เนี่ยได้ยาง Bridgestone นะครับ ปีสองพันยี่สิบสามยางใหม่นะ
นะ โอ้ยยางใหม่
ยางใหม่
ยางใหม่รถปียี่สิบจนยี่สิบเอ็ดยางปียี่สิบสาม
นะครับ อ่ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ
คุ้มเลย
ระบบ blind spot มีให้ภายในจะเป็นสีดำนะครับ
แน่นอนจริง
แล้วก็ตกแต่งลายไม้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็เป็นรถเก๋ง luxury car ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะ
อ๋อ
ของค่ายโตโยต้า
นะ คันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดคันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับก็ระบบอำนวยความสะดวกก็จะมีตัวไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็ล็อกความเร็ว cruise control มาให้นะครับแล้วก็หน้าจอเป็น touch screen นะครับระบบแอร์เป็น dual zone นะครับ wireless charge เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับนะตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับแต่ว่าเบาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ากว้างเลยนั่งสบายนั่งสบาย
กว้าง นั่งสบายครับก็รถไซส์ผู้บริหารรถไซส์ใหญ่นะครับ เบาะหลังกว้างอยู่แล้วนะ รุ่นนี้ก็ที่พักแขนมีให้นะครับ เป็นหนังธรรมดาแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะ แอร์ตู้หลังมีให้ครับ ช่องชาร์จไฟด้านล่างนะครับ ส่วนไฟสองแผนที่ก็จะแยกห้องหน้ากับห้องหลัง ม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้างดึงมือเช่นเดิมครับ ก็เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีดำเนาะ
ใช่ ถูกต้องนะไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี สลับกับตัวหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับส่วน สองจุดสองจุดศูนย์ จี เนี่ยคาดหลังเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะนะครับนะโลโก้อยู่ครบ
อ่า และ ครับ มีกล้อง
อ่ามีกล้องมีเซ็นเซอร์
อ่า เซ็นเซอร์ท้ายสี่
นะครับนะฝาท้ายเปิดมันก็จะมีค้ำโช้คให้นะครับนี่มันจะไม่เหวี่ยง
อ่า ครับ
นะครับ
ส่วนห้องเก็บของก็กว้างอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะ บล็อกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ก็จะเป็นแบบมีบล็อกมาให้อย่างดีเลย
ใช่เก็บอย่างดีไม่มีสั่นไม่มีกระแทกแน่นอน
นะครับ อ่าเก็บทรงล้อแม็กก็เป็น
อ่าถูกต้อง
ลายเดียวกับด้านนอกเลย
ใช่ครับ
นะฮะ โครงสร้างก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คัดให้อยู่แล้วนะรถสวยประวัติศูนย์
ใช่ครับเราการันตีโครงสร้างนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับโครงสร้างแล้วก็ตัวรถก็มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับให้หนึ่งปีนะครับ
ครับผม ครับ
นะ
นะ เครื่องสองพัน
นี่เลยไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยตัวแสบ
นี่ที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าปีหนึ่งเนี่ยได้มาหนึ่งถึงสองคันเท่านั้น
ใช่ครับ
คือตัวนี้เลย
ใช่ครับ
หายากแบบพลิกแผ่นดินหา
ใช่ครับ หน้าดำๆหน้าเดิมๆแต่ล้อโคตรหล่อเลย
เออจริงนะครับผม
ล้อหล่อจริง
นะ
นะครับ
ก็เข้าใหม่ป้ายเข้าใหม่ยังขึ้นอยู่เลยนะ
ใช่ป้ายเข้าใหม่ยังอยู่เลย
นะบอกแล้วรีบรีวิวนะครับก่อนที่รถจะรีบไปไวนะอยากจะรีบเอาคลิปนี้รันให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้
นะครับ รีบรีวิวรถใหม่รถใหม่ นะครับ อ่า ใช่ครับใช่ถูกต้อง
นะครับผมนะก็ สองจุดห้า ตัว G
อ่า
ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ
โอ้โหปีสิบเก้าจุดยี่สิบสองจุดห้าตัว
เออ
G ผมบอกเลยว่าประหยัดกว่า สองจุดศูนย์ อีกและขับดีขับสนุกนะ
ใช่
ได้ล้อขอบสิบแปดได้ปลายท่อคู่ได้หลังคาซันรูฟ
ใช่ โอ้โห คือแบบเหมือนทรงสปอร์ตเลย
มันเป็นรถสปอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเป็นรถสปอร์ตเลย
นะครับเป็นรถทางเลือกที่ใครไม่ชอบไฮบริดนะ
นะฮะ อืม
นะครับก็ดูเป็นเบนซิน สองจุดห้า นะครับตัว G คันนี้นะผมบอกเลยว่าสุดจริงนะ
ครับ ไปดูกันมี option อะไรบ้าง
ไปดูไปดูเลยเลยนะครับ
ทำไมถึง
นะด้านนงด้านหน้าต่างๆ
เป็นรถที่แบบว่าหายากมากๆนะครับผมนะ
ใช่เนี่ยดูลองส่องไปที่ล้อแม็กก่อนเนี่ย
ล้อแม็กก่อนเลยอย่างแรก
ใช่ล้อแม็กขอบสิบแปดไม่สิบแปดธรรมดานะขนาดความกว้างของยางเพิ่มขึ้นจากตัวไซส์ปกติด้วยนะครับ เป็นยางขนาดแบบ สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแบบเป็นล้อฟอสนะครับ ข้างในมันจะกวงนะ ข้างหลังเนี่ยลองเอามือล้วงดูได้นะครับ
อ่า
เป็นล้อฟอสล้อที่มีน้ำหนักเบานะครับยัรัดด้วยยาง Bridgestone Turanza มาให้เรียบร้อยนะครับ คือหล่อเอาจริงๆหล่อกว่าตัวไฮบริดพรีเมียมอีกอะ
เออจริงนะผมก็ไม่เข้าใจว่าตัวท็อปไฮบริดพรีเมียมล้อแม็กยังเป็น
ใช่
สิบเจ็ดนะ
ล้อแม็กยังเป็นสิบเจ็ด
แต่ว่า สองจุดห้า จี เนี่ยเป็นสิบแปดนะครับผม
ใช่ โคตรหล่อโคตรสวยจริงคันดำ
หล่อจริงหล่อจริงนะครับแล้วออปชั่นภายในนะ
มาเต็มเหมือนไฮบริดเลยมาเต็มนะครับออปชั่นภายในมาเต็มเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับหน้าจอ
เออ อุ้ย
touch screen นะครับหน้าจอ touch screen มาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันเลขไมล์แสนสี่ไมล์น้อยครับคันนี้ไมล์แสนสี่รถหน่วยงานปลดประจำการป้ายแดงมือเดียว
ไม่เยอะนะถ้าลองบวกลบคูณหารดูแล้วเนี่ยรถสี่ปีห้าปีนะเฉลี่ยก็วิ่ง
ใช่ ใช่ครับ
สองสามหมื่นโลนะวิ่งปกติทั่วไปเลย
อ่า ถูกต้อง ใช่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ปัดน้ำฝนออโต้พวงมาลัยออโต้นะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ
อ่า
และ สองจุดห้า ตัว G ดูโหมดการขับขี่แล้วก่อนมีมาให้แบบเต็มเลย
สามโหมด
ใช่ Eco Normal Sport นะครับ
ก็สุดแล้วของตัวไฟของตัวน้ำมันล้วนก็มีแค่สามโหมดนี้แหละ
ใช่ ถ้าใช้โหมดสปอร์ตขับนะผมบอกเลย
แรงปุดปาด
หน้าหงาย
เออแรงจริงนะครับ
<laughs> แรงจริง
แล้วก็พ่วงออปชั่นตัวหลังคาซันรูฟมาให้
น่ะหลังคาสลูปมีมาเต็มนะ
เออ
นะครับครบๆเลยเหมือนไฮบริดเลยนะครับสปอร์ตจัดๆเลยคันนี้
ใช่ ครับ
นะครับ
คือเป็นรุ่นที่แบบหายากนะครับหายากมากๆเลยนะปีหนึ่งเนี่ยจะหลุดมา หนึ่งถึงสอง คันนะครับ
ใช่ใช่
ใครไวใครได้นะต้องแจ้งไว้ก่อนคันนี้เนี่ยราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้ขายถูกมาก
โคตรถูกเลย
ขายถูกมาก
นะครับขายถูกมากนะครับขายถูกมากนะครับป้ายแดงเนี่ยรู้สึกว่าราคาจะอยู่ประมาณล้านหกใช่ไหมเฮีย
ใช่อยู่ร้านกลางๆ
อ่าหกกลางๆนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ในล้านสี่
นะครับร้านกลางๆ นะครับ ใช่ใช่
ล้านสี่
นะครับ All New Toyota Camry นะครับรุ่น
นะครับ
เอ วี ซี เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับตัวถังใหม่บอดี้ใหม่ช่วงล่างใหม่ใหม่หมดเลยนะครับใหม่หมดเลยจริงๆนะครับด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะสองจุดนะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและคันนี้คือเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดเหมือนเดิมนะครับปลายท่อออกคู่ซ้ายขวาเลย
อืม <laughs> ใช่ อ่าเนี่ยอันนี้คือความพิเศษนะตัวไฮบริดก็ได้ปลายท่อฝั่งเดียว
ใช่
นะแต่ว่าจะมีแค่รุ่น สองจุดห้า ตัว G ที่เป็นเครื่องน้ำมันเท่านั้นนะครับที่จะได้ปลายท่อคู่
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยถึงบอกว่ารถเนี่ยเหมือนรถสปอร์ต
ใช่ครับ
ทรงสปอร์ตล้อแม็กก็ขอบสิบแปดแล้ว
ใช่
นะครับ
ขับโคตรดีนะผมบอกเลยว่าโฉมเนี้ยนะคนที่ต้องการนะเป็นเป็นคนใช้รถประเภทไหนรู้ป่ะ
อ่าฮะ
เอาไปติดแก๊ส
ใช่
เอาไปติดแก๊ส
เพราะว่าผมมีลูกค้าเนี่ยหารถ สองจุดห้า เยอะนะครับเขาเนี่ยต้องการนำรถรุ่นนี้ไปติดแก๊ส
ใช่ อืม
เพราะแล้วผมก็เลยถามเขาว่าพี่แล้วมันต่างจาก สองจุดศูนย์ ยังไง
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะเครื่องยนต์มันคนละตัวกัน
เครื่องยนต์มันคนละบล็อกคนละตัวกัน
เออ
นะครับนะมันจะติดแก๊สง่ายกว่าแล้วก็ราคาแก๊สถูกกว่า
ไม่แรงเนาะ
ใช่ครับ
ส่วน สองจุดศูนย์ เนี่ยราคา
ราคาแก๊สมันแรงครับ
แรงหน่อย นะครับติดได้เหมือนกันนะแต่ว่าราคาสูง
ติดได้ติดได้ ใช่ครับ
กว่าก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ
นะครับ สำหรับใครที่เอาไปวิ่งทำทัวร์ทำรับส่งอะไรพวกเนี้ยนะ
อ่าแก๊ปเกิบอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่า
ใช่สองจุดห้าตอบโจทย์
ใช่เห็นเขาชอบเอาไปวิ่งหนามบินกันนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็นี่คือ rare item นะครับ ใครไวใครได้ตอนนี้มีคันเดียวได้สีดำหล่อเท่
ใช่ครับ
สวยดุทรงสปอร์ตสไตล์ผู้บริหารแบบว่าเข้มๆหน่อย
อ่า เข้มๆนะราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาทนะครับสำหรับคันสีดำคันนั้น
แปดห้าเก้าป้ายแดงล้านหกนะทำไปเล่นไป
ใช่นะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ
นะครับ
สองจุดห้า เอช วี Navy นะครับ เป็นตัวรองท็อป
อ่า
ปี สองพันสิบเก้า ป่ะ หรือปียี่สิบ
ปีสองพันสิบเก้า ปีสองพันสิบเก้า
ปี สิบเก้า
นะครับผมจริงๆเนี่ยรุ่นนี้นะของผมมีสองสีป่ะตอนนี้สีบอลกับสีดำ
มี อ่ามีสีบอลกับสีดำ
อ่า
นะครับ เลขไมล์แสนต้นๆทั้งคู่
ครับ
นะครับ
นะก็ราคาขายเท่ากันเลย
ใช่ครับ
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ราคา แปดแปดเก้า
นะครับ
เท่านั้นนะสำหรับไฮบริดสองระบบประหยัดน้ำมันนะ
อ่า
ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรนะครับ
อ่า
นะตัวไฮบริดก็จะแตกต่างจากตัวเบนซินนะครับก็ที่ดวงไฟด้านหน้าเนาะ
อ่า แค่ แค่หน้าตาก็ต่างแล้ว
อ่าหน้าตาต่างนะดวงไฟด้านหน้า
อ่าหน้าตาจะต่างแล้วนะโคมไฟด้านหน้าจะต่างแล้วของตัวไฮบริดเนี่ยจะเป็นโทนฟ้าๆหน่อย
อ่า ใช่มันจะมีเลนสีฟ้าข้างใน
นะครับ ของตัวน้ำมันเนี่ยจะเป็นคุมดำดำดำรมดำหน่อยนะครับแล้วก็ตัวไฟ
ดำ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  ได้
daytime เนี่ยตัวไฮบริดจะมีสามเส้น
ใช่ครับ
อ่านะครับนะก็ดูเรียบหรูดูแพงเนาะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้นะครับ
นะสีเทานะครับ ส่วนออปชันด้านในก็จะมีหลังคาซันรูฟ
โอ้
โหมดการขับขี่สามโหมดเหมือนเดิม
สี่ดิ
สี่เลยเหรอคันนี้อ๋อมีอี
เพิ่มมาแล้วมีอี วี ไงอ่ามี
วี มี อีวี
อีวี
เออ
นะครับส่วนตัวล้อจะเป็นแม็กอลลอยเดิมขอบสิบเจ็ดนะตัวนี้นะครับอุ้ยแต่ยางนี่ดีทุกคันเลยนะสังเกต Camry ไม่ Bridgestone ก็มิชลินเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ Bridgestone Bridgestone ใช่
นะครับก็เป็นยางดีรีดน้ำดีนะครับเกาะถนนดีนะครับผมนะออปชั่นด้านในนะฮะนี่ดูดูภายในหน่อยปั๊บนะครับความแตกต่างอย่างแรกที่เห็นเลยคือลายไม้
นะครับ ลายไม้สีมันอ่อนลงนะ
อ่าสีจะเป็นเทาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
สีมันอ่อนลงนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เหมือนกันนะครับ หน้าจอเหมือนกันพวงมาลัยเดียวกันเหมือนกันหนังสามก้านแต่ว่าสีตรงนี้เปลี่ยนไป
มี paddle shift ไหมเฮียสองจุดห้า
อ่า มีมีมีนี่มี
อ่า
มี paddle shift ด้วย
มี paddle shift มี
นะครับ
cruise control
นี่แล้วก็สีตรงนี้อ่อนลง cruise control ปุ่ม push start ก็เปลี่ยนสีนะเป็นสีไฮบริด
เป็นสีฟ้า
นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่แสนห้านะครับ
อ่าตัวนี้นะแสนห้าถ้าเป็นคันสีดำเนี่ยไม่แสนสอง
ว้ายโอ้ยอย่างมาอย่างน้อยนะครับเกียร์อัตโนมัติ
อ่า
ซี วี ที นะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะ บวกลบเป็นเกียร์สปอร์ต
ครับมีที่เพิ่มเข้ามาเนาะอีกหนึ่งโหมดนะครับ
นะ ใช่ ใช่
พัฒนามาจากตัว
ถูกต้อง
สองจุดห้า ตัว G เนาะก็จะมีอี
ใช่เพราะว่า
วี มาให้
คันนี้เป็นเบนซินเอ้ยคันนี้เป็นไฮบริด
เป็นไฮบริด
นะก็เลยมีระบบ อี วี โหมดมาให้เพิ่มมาอีกหนึ่งจุด
ใช่นะครับ
นะครับหลังคงหลังคาสลูปอะไรก็มีมาให้ครบถ้วน
ครบถ้วนเลยนะฮะ
นะครับ
ส่วนด้านหลังนะครับก็เบาะหนังแหละเหมือนเดิมจริงๆด้านหลังนี่แทบจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรนะ
ใช่ครับ
นะครับก็จะมี
มันแค่
ลายไม้เนี่ยก็จะสีอ่อนลงใช่นะครับส่วนที่พักแขนของรุ่นนี้ก็ยังเป็นเหมือนกัน
อ่าลวดลายมันแตกต่างกันเฉยๆ ยังเป็นธรรมดาอยู่
อ่ายังเป็นธรรมดาอยู่ยังแบบ control ไม่ได้ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ
อ่าใช่ แต่รถทุกคันของเรามีพรมมีอะไรเรียบร้อยหมดนะ
เอ้ยใช่นะครับใช่
ยางใหม่พรมใหม่มีครบหมดนะครับ นะคันนั้นก็ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพัน นะครับผมนะ
นะครับ แปดแปดเก้า นะครับ นี่แล้วก็คันสุดท้ายที่เป็นรุ่นท็อปที่สุดของไฮบริดนะครับ คือ สองจุดห้า
ไฮบริด
ไฮบริดพรีเมียม
พรีเมียมปีสองพันสิบเก้า
นะครับ
นะ คันนี้สีขาว
ใช่ครับ
ตอนนี้มีสีขาวกับสีดำ สีดำนี่เป็นตัว
ตอนนี้มี
luxury ด้วยนะ
ตอนนี้มีสามคันแล้วเลย
เออ ขาวสอง
ไฮบริดพรีเมียมสามขาวสองดำหนึ่ง
ดำหนึ่ง แต่ว่าสีดำที่เรามีมันไม่ใช่แบบสีดำแบบ
อ่ามันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ดำเมี่ยมแบบนั้นอ่ะ
ใช่
จะเป็นดำแบบ
เป็นดำม่วง
อมม่วงเออเป็นดำม่วง
ดำม่วงเบาะภายในเป็นสีเบจสี luxury เลย
สีเบจ เฮ้ยหายากมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าหายากมากนะ นะครับผมนะ ก็
สวยปิ๊ง
คันคันนั้นราคา แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
นะครับ
ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ แปดเก้าเก้า นะครับ
นะ ส่วนคันนี้นะครับ เลขไมล์แสนสามหมื่นโลขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวมุก ตัวท็อปสุด
อ่า อ่าฮะ
สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม
นะครับ นะ
ทำไมถึงท็อปสุดเฮีย พาไปดูไหม
โอ้โห เยอะอะ
ป้ายแดงล้านแปดนะอันนี้บอกไว้ก่อน
ดูข้างหน้าก่อน อันนี้แค่ข้างหน้าจุดเดียวนะ
อ่า
นะ ฝังเรดาร์ ฝังอะไรมาให้หมดแล้วในนี้
นี่ แพงเพราะนี่เลยไอ้โลโก้ด้านหน้ามีกระจกเนี่ยแหละ
ไอโลโก้เนี่ย ไอโลโก้เนี่ยตัวแพงเลย
นะฮะ
นะครับ เซ็นเซอร์หน้าสองหลังสี่นะครับ หลอดไฟเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม อ่า daytime running light และไฟ แอล อี ดี นะครับ โคมเป็นเลนสีฟ้า ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับพร้อมโลโก้ไฮบริดด้านข้างนะ
อืม
กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ภายในเขาจัดเต็ม
โอ้โห อารมณ์เหมือนรถยุโรปเลยนะ
ภายในเขาจัดเต็ม
คันนี้ผมบอกเลยนะครับ
ใช่
ออปชั่นภายในแบบครบแบบครบ
อืม
ไม่รู้จะครบยังไงแล้ว
นะ
ล็อกเลน ระบบช่วยเบรก cruise control paddle shift
อ่า โอ้โหเต็ม
นะฮะ หน้าจอเครื่องเล่นขนาดใหญ่ เก้า นิ้วนะ
อ่า เป็น เจ บีแอล
เป็นเจ บี แอลลำโพง
นะ
สิบ จุดด้วย
ลำโพง สิบ จุด มีซับวูฟเฟอร์เข้ามาด้านหลังนะครับลำโพงด้านหน้านี่เดี๋ยวนับก่อน
อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ครับ
หน้า หก นะครับ หน้า หก ตรงนี้ หก นี้ เจ็ด นี้ แปด มีตรงไหนอีกอีกสองอ่าด้านหลังอีกสองใช่
เก้าสิบด้านหลังอีกสองอ่า นะครับผมนะ แล้วก็ แอร์เป็นแบบ triple zone เลย
อ่า เป็นสามโซน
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 แอร์แบ็กสิบใบด้วย
แอร์แบ็กสิบใบเป็นไง
โอ้โห
จัดเต็ม แล้วก็นี่เลย
สุด
ไฮไลท์ของพรีเมียมของเราก็คือตัวที่ control ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับ
ๆนะ ผมก็ไม่รู้นะ
เพราะ
เวลาบอกว่า เฮ้ย เวลาลูกค้าถามซื้อ สองจุดห้า
อ่า
ไฮบริดพรีเมียม ไอ้ที่ปุ่มด้านหลัง
เอาไปทำอะไร
อ่าไอ้เบาะเบาะหลังที่พักแขนเนี่ย
<laughs> ยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเอาทำอะไร
ปรับไฟฟ้าใช่ไหมนี่
อ่า
อย่างแรกที่ลูกค้ารู้นะ ตัวพรีเมียมจะต้องมีไอ้นี่
ใช่ ใช่ มีปรับไฟฟ้าเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันปรับได้นะหัวหมอนจะเป็นมิกกี้เมาส์
ใช่ ปรับไฟฟ้าปรับอุณหภูมินะ
หัวหมอน
ปรับเครื่องทรงเครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ด้วย
อ่า
ปรับแอร์
ใช่ครับ
ปรับม่านได้หมดเลยนะ
ปรับแอร์ ปรับม่าน ปรับเครื่องเสียงนะครับ ฝาท้ายเขาเปิดแบบนี้ เบาๆเบาๆ
อ่า
นุ่มๆ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้
นะครับ นะครับ เหมือนกันเลย
นะครับ เหมือนกันนะ บล็อกยางอะไหล่อะไรเหมือนกันมีให้นะครับ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่จะอยู่ที่ด้านหลังขวา
ใช่ ใช่ แบตจะไม่เหมือนเครื่องยนต์เบนซินนะ แบตเบนซินอยู่ด้านหน้า
ใช่
พอเป็นไฮบริด แบตรถยนต์ย้ายไปอยู่ด้านหลัง
ถูกต้องครับ
นะครับส่วนแบตไฮบริดจะอยู่ใต้นี้ ใต้เบาะ
อ่า นะครับ ไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี เลยนะ
ใช่ ใช่แล้ว
ทุกหลอดทุกดวงนี้เป็น แอล อี ดี หมด
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ สวยๆเลย ใครหาอยู่ตัว Hybrid Premium
สี สีขาวมุก
นะฮะเก้าห้าเก้า
ใช่
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้าแปดแปดเก้า แปดห้าเก้าแล้วก็เจ็ด หกเก้า
หกเก้าอ่า
นะครับ
มีทุกรุ่น
ใช่มีทุกรุ่นแล้ววันนี้
มาที่ thorauto จบครบในเรื่องของ Camry ตอนนี้มีทุกรุ่น
ใช่ครับ
นะครับผม
ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ Toyota Camry โฉมนี้นะครับก็นึกถึงพวกเราได้เลย Thor Auto นะครับรถสวยนะครับมาครบจบที่เดียวนะครับต้องที่นี่เลยนะครับผมนะประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับไลฟ์สดทุกวันนะครับ
อืม
สามสี่ เวลานะครับติดตามได้เลยตามช่องทางต่างๆของ Thor Auto นั่นเอง
ใช่ครับบอกเลยต้องมีมีทุกแพลตฟอร์มนะ
นะครับ อ่ามีทุกแพลตฟอร์ม
ไม่ว่าจะเป็นค่ายแดง ค่ายฟ้าค่ายดำ
อ่า อ่ะฮะ
ค่ายเขียว
ถูกต้อง
อ่า นะครับผมนะ สนใจช่องทางไหนสะดวกส่งอ่า ช่องทางไหน ดูช่องทางนั้น
แน่นอน
นะครับผมนะวันนี้
นะครับ
นะครับผมสองคนนะครับ
ไปละไปเถอะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอะไรให้ดูอีก
ใช่ครับ
ก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วย
แน่นอนแน่นอน
นะครับ เพื่อที่จะไปไม่พลาดนะครับ คลิปรีวิวต่างๆที่เราอัปเดต
ครับผม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ มีคลิปลงทุกวันนะ
ใช่ อ่ะฮะถูกต้องนะครับ
อ่า
วันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปก่อนนะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีรถครอบครัวอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมกับไอซ์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ